สวัสดีครับนักเรียน ทีนี้เรามาดูการเรื่องของการยุบมุม ทำไมมันถึงต้องยุบมุม เนื่องจากว่ามุม ที่นักคณิตศาสตร์ ที่คำนวณมาให้เราแล้วในหนังสือเรียนเราที่อยู่ด้านหลังภาคผนวกนั้น เป็นมุมมีค่าตั้งแต่0พูดถึงมุมองศาเนาะ ตั้งแต่0องศาถึง90องศาถ้าเป็นมุมเรเดียน ก็คือ0ถึง 1.5708 เรเดียน พูดง่ายๆก็คือมุมที่ตกอยู่ในเฉพาะควอดแรนต์ที่1นั่นเอง แต่ถ้ามุมนั้น มันมากกว่านี้ เราต้องทำการยุบมุมโดยมุมที่ยุบแล้วนั้น จะต้องเป็นมุมที่ มีค่าตั้งแต่0องศาถึง90องศา หรือถ้าเป็นมุมเรเดียนก็คือ มุมตั้งแต่0ถึง 1.5708 เรเดียนนั่นเอง โดยทั่วไปการยุบมุมนั้นก็ มีอยู่2วิธีก็คือ ยุบมุมโดยใช้ ที่เราเรียกว่ามุมหลักนั้นอยู่บนแกน x วิธีที่2คือยุบโดยใช้มุมหลักอยู่บนแกน y วิธีที่2นี้ถ้าใช้มุมหลักอยู่บนแกน y นั้น พอยุบแล้วมันจะได้เป็นรูปแบบของโคฟังก์ชัน ไม่ว่าจะใช้แกน x แกน y ในการยุบมุม ฟังก์ชันตรีโกณมิติออกมาก็จะเหมือนกัน ในที่นี้ ครูจะสอนเฉพาะการยุบมุมโดยใช้มุมหลักอยู่บนแกน x นั่นเอง เมื่อเราพูดถึงวงกลม1หน่วย มุมหลักมุมที่มันตัดแกน x นั้นมันก็จะมีอยู่2ข้างก็คือทางด้านซ้ายและด้านขวานั่นเอง นะจุด2จุดนั้น เป็นมุมที่เราจะนำมาใช้ในการยุบมุมนั่นเอง ทีนี้เราแบ่งออกเป็นกรณีที่1จุดปลายของส่วนของเส้นโค้งเซตานั้น ควอดแรนต์ที่1ถ้ามันอยู่ควอดแรนต์ที่1ต้องยุบไหมไม่ต้องเราจำได้ก็จำไม่ได้ก็ไปเปิดในตารางฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะครับ กรณีที่1นั้นเราจะให้ จุดปลายของส่วนของเส้นโค้ง ที่มันยาวเซตาหน่วยนั้นอยู่ในควอดแรนต์ที่2พูดง่ายๆมุมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่2นั่นเอง มุมเซตาเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่2ก็จะมีค่ามากกว่าพายส่วน2น้อยกว่าพายนั่นเอง เรายุบยังไง ตามสูตรนี้เลย เราจะยุบโดยจัดมุมเซตาให้อยู่ในรูปของพายลบอัลฟา โดยที่มุมอัลฟานั้นมีค่ามากกว่า0น้อยกว่า2พาย ขอวาดรูปนิดหนึ่งนะ จุดนี้คือจุดที่เราจะยุบ ตำแหน่งนี้มุมที่อยู่บนแกน x เราเรียกว่ามุมหลัก ซึ่งก็จะถ้ามุมนั้นไม่เกิน1รอบก็จะมีอยู่2ค่านี้ด้านซ้ายจุดนี้ก็จะเป็นพายด้านขวาจุดนี้ก็จะเป็น2พาย มุมที่เราพูดถึงในที่นี้เป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่2มุมที่เรายุบนั้นพอได้ยุบได้แล้วมันจะเป็นมุมที่ตกอยู่ใน quadrant ที่1ดังนั้น เราก็จัดมุมเซตาตัวนี้สมมุติว่าให้เซตาเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่2จัดเซตาตัวนี้ให้อยู่ในรูปของพาย มุมหลักนะพายนี้เป็นมุมหลักมุมหลักตัวนี้ลบออกด้วยมุม ที่มีค่าตั้งแต่0องศาถึง90องศาหรือตั้งแต่0ถึง 1.5708 เรเดียน ก็จะเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่2นั่นเอง ดังนั้นก็คือมุมที่เราลบออกเป็นมุมอัลฟานั่นเองมุมอัลฟาของเราคือเป็นมุมตัวนี้ มากกว่า0น้อยกว่า2พาย โทษทีพายส่วน2นี่คือพายส่วน2อยู่ตรงนี้ นี่คือมุมที่เรานำมาลบออกจากพายเมื่อนำมาลบออกจากพายก็จะกลายเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่2นั่นเองโอเคนะครับ ทีนี้ ดูนะครับพอเราจัดเสร็จแล้วทำยังไงเราจะยุบแล้วนะครับ การยุบนี้เราต้องรู้ด้วยว่า ฟังก์ชันที่มันอยู่ใน quadrant ที่2นั้นเครื่องหมายประจำ quadrant มันคืออะไรบ้างโอเคนะครับมุมเซตาของเราตัวนี้ เป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่2จัดมุมเซตาให้เป็น จำไว้เลยนะครับ quadrant ที่2จัดให้อยู่ในรูปของ พายลบอัลฟาจัดเสร็จแล้วนะครับ จัดเสร็จแล้วเราจะยุบเราจะเอามุมอัลฟาตัวนี้มาใช้ ข้อดีของการยุบมุมโดยใช้มุมหลักอยู่บนแกน x เราถามหาฟังก์ชันไซน์เวลายุบก็ได้เป็นฟังก์ชันไซน์ได้เป็นฟังก์ชันเดิมนะครับ ดังนั้น เราจะหาไซน์ของเซตาเซตาเกิน พายส่วน2ใช่ไหมไปตกอยู่ quadrant ที่2จัดเป็น พายลบอัลฟาพอจัดได้เสร็จเอามุมอัลฟามาใช้ ก่อนจะนำมาใช้ต้องรู้ก่อนว่า quadrant ที่2นั้นเครื่องหมายประจำ quadrant คือลบกับบวกตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์ไซน์เป็นอะไรครับไซน์เป็นบวกโอเคอันนี้ก็ได้ออกมาเป็นไซน์ของมุมที่เราจะยุบคือได้ออกมาเป็นมุมอัลฟานั่นเอง cos เหมือนกัน cos เซตาจัดเซตาเป็นพายลบอัลฟาพอจัดเสร็จ เราจะยุบแล้วก่อนจะยุบต้องรู้ก่อนว่า cos ที่อยู่ใน quadrant ที่2เป็นอะไรครับเป็นลบใส่ลบไว้เลยลบแล้วตามด้วยฟังก์ชันเดิม cos แล้วก็เอามุมอัลฟามาใช้นะครับ ทีนี้ tan เนื่องจาก quadrant ที่2ไซน์กับ cos เป็นไงครับเครื่องหมายต่างกันไหมเครื่องหมายต่างกันแทนก็ออกมาเป็นลบแค่นั้นเองโอเคนะครับนี่คือการยุบมุมโดย ใช้มุมหลักบนแกน x ในกรณีที่มุมนั้นอยู่ใน quadrant ที่2ต่อไปมุมนั้นอยู่ใน quadrant ที่3โอเคนะครับ เหมือนเดิมครับมุมที่อยู่ใน quadrant ที่3ถ้ามุมเซตาตัวนี้อยู่ใน quadrant ที่3มุมหลักของเราก็อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่แกน x เหมือนเดิม มุมหลักของเราก็จะอยู่ตรงนี้ มุมเซตาตัวนี้อยู่ quadrant ที่3มุมเซตาอยู่ quadrant ที่3เราจัดเซตาตัวนี้ให้อยู่ในรูปของพายบวกอัลฟาพายคือตรงนี้ มุมตรงนี้บวกด้วยมุมที่อยู่ระหว่าง0ถึง90หรือว่า0ถึงพายส่วน2ก็เป็นค่ามุมที่อยู่ใน quadrant ที่3นั่นเอง โอเคนะครับ พอจัดเสร็จก็ยุบเหมือนเดิมพอจัดเสร็จก็ยุบเหมือนเดิมดูนะครับ จัดเซตาตัวนี้เป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่3นะ เป็นพายบวกอัลฟาเป็นพายบวกอัลฟาเป็นพายบวกอัลฟาอาจจะยุบแล้วนะ quadrant ที่3เป็นไงครับ เครื่องหมายประจำ quadrant เป็นลบกับลบไซน์กับ cos เป็นไงเป็นลบทั้งคู่เห็นไหมครับ แล้วได้ฟังก์ชันเดิมเป็นไซน์ของอัลฟาเป็น cos ของอัลฟาไซน์ cos เครื่องหมายเหมือนกันแทนออกมาเป็นบวกนั่นเองโอเคนะครับง่ายๆโอเคนะครับนี่คือกรณีที่ quadrant ที่2 quadrant ที่3ต่อไป quadrant ที่4มุม เซตาของเราตกอยู่ quadrant ที่4เราจะจัดเซตานั้นให้อยู่ในรูปของ2พายลบอัลฟา ไปนะครับ มุมเซตาของเราเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่4เราจะจัดให้อยู่ในรูปของเอามุมนี้ตั้ง ตำแหน่งนี้ตั้งตำแหน่งนี้คือ2พายนั่นเองลบออกด้วยมุมที่ มีค่าตั้งแต่0ถึงพายส่วน2ก็คือมุม อัลฟานั่นเองจัดเซตาตัวนี้ เป็น2พายลบอัลฟานะครับ โอเคนะครับ จัดเซตาเป็น2พายลบอัลฟา จัดเซตาเป็น2พายลบอัลฟาจัด เซตาเป็น2พายลบอัลฟาอ้าวยุบไซน์ได้ไซน์อย่าลืมว่า quadrant ที่4เป็นไงครับ quadrant ที่4เครื่องหมายประจำ quadrant คือ cos เป็นบวกไซน์เป็นลบ ยุบไซน์ได้ไซน์ ก่อนจะเอาอัลฟาไปใช้มันต้องติดลบนะ cos ในบวกกับ cos อัลฟาไซน์ cos ต่างกันเป็นลบแทนอัลฟาโอเคนะครับ ง่ายๆทีนี้กรณีที่มัน เกิน1รอบวงกลมแต่มันไปตกอยู่ quadrant ที่1เอานะครับ กรณีที่มุมเซตานั้นมันเกิน1รอบวงกลม แต่มุมเซตานั้น เกิน1รอบมาก็จริง แต่มันก็เลยมาตกอยู่ใน quadrant ที่1นะครับอันนี้มุมหลัก ของเราอยู่จุดนี้ คือ2พายนี้กับพาย อันนี้2พายโอเคนะครับเกิน1รอบแล้วก็มาตกอยู่ quadrant ที่1เซตาของเราเนี่ย เป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่1เราก็จัดมุมเซตาตัวนี้ให้อยู่ในรูปของมุมหลักตรงนี้นะคืออะไร2พายบวกกับตัวอัลฟา คือบวกด้วยมุมที่ไม่เกิน90องศามันก็จะตกอยู่ใน quadrant ที่1ตัวนี้นั่นเอง ก็ จัดเหมือนเดิมครับจากเซตาที่ตกอยู่ในเกิน1รอบตกอยู่ใน quadrant ที่1ตัวนี้ เป็น2พายบวกอัลฟาเป็น2พายบวกอัลฟาอายุบไซ อย่าลืมว่า quadrant ที่1เป็นไงครับ เป็นบวกทั้งคู่ ดังนั้นยุบไซได้ไซไซเป็นบวก cos เป็นบวก tan ก็เป็นบวกดังนั้น quadrant ที่1นั้น จะเป็นบวกหมดเลยโอเคครับทีนี้ มุมหลักของเราคือตรงไหนครับมุมหลักคือตรงนี้ มุมหลักของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอันนี้คือกรณีที่มันไม่เกิน1รอบอันนี้ใส่ให้ครูด้วยนะ2พายนะไม่ใช่พายนะตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น2พายใส่ให้ครูด้วย มุมหลักของมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามจำนวนรอบที่มันหมุนไปถ้า1รอบเราก็จะใช้ เกิน1รอบก็จะใช้3พาย4พาย3พายอยู่ด้านซ้ายจำไว้นะครับพายมีส่วนเป็น1คี่จะอยู่ซ้ายคู่จะอยู่ขวา2รอบ5พาย6พาย นะครับนี่คือ2รอบ3รอบล่ะ3รอบก็เป็นเท่าไหร่7พายกับ8พายโอเคนะครับมุมหลักมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอเคนะครับทีนี้เราลองมาทำแบบ ฝึกทักษะของเราดูบ้าง ว่าจะทำได้ไหม